หนองคายเจริญจักรกล สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโออยู่ณขณะนี้นะครับ วันนี้ทีมงานหนองคายเจริญจักรกลจะมาทำการเจาะ ธนาคารน้ำใต้ดินจำนวน2บ่อของเจ๊ตุ๊กตานะครับสวัสดีครับเจ๊ครับครับผมวันนี้2บ่องานที่นี่อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ ของเจ๊ก็คืออยู่เส้น อุดร หนองคายไปอุดรร้านมีชัยสตีลนะครับขณะนี้รถเรามาพร้อมที่จะดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยเจ๊ครับ จุดประสงค์ของเจ๊เนี่ย2บ่อนี้ต้องการ ทำ ไว้เพื่ออะไรครับ
เพื่อรับน้ำจากที่สูง เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่ต่ำลงถ้าเกิดว่าไม่มีบ่อตรงเนี้ย
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้เกิดการเจิ่งนองหรือท่วมได้
เจิ่งนองท่วมได้
ใช่แล้วก็ทำประโยชน์ไม่ได้เพราะงั้นเราต้องมีบ่อตรงนี้เพื่อรับน้ำ
ครับ เพื่อรับน้ำ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือจะใช้น้ำตัวนี้เพื่อทำการเกษตรต่อไป
ทำการเกษตรต่อไปแล้วทำไมเจ๊ถึงเลือกที่จะทำธนาคารน้ำใต้ดินไปดูมาจากที่ไหนแล้วรู้ได้ไงว่ามันสามารถใช้ได้จริง
ก็ศึกษา
ศึกษา
ตามคลิป YouTube
ครับ
หรือว่า ของน้องเบนบ้างของอื่นๆบ้างที่เป็นเกี่ยวกับ
ครับ ธนาคารน้ำ
ใช่ธนาคารน้ำที่การเกษตรอะไรประมาณนี้
ครับ การเกษตร เรื่องรายละเอียดของธนาคารน้ำเนี่ยนะครับตามที่สัมผัสแล้วศึกษาแล้วเห็นที่เขาทำกันมาแล้วเราก็ทำมาเป็นร้อยบ่อกับทีมงานชุดนี้นะครับมีพี่ยุทธพี่แปรแป๊บซี่นะครับแล้วก็มีลูกชายมังกรแล้วก็ลูกชายผมก็รักที่ไปร่วมทำมาแล้วก็มีคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ออกไปก่อนหน้านี้จำนวนคนดูณเวลานี้ปัจจุบันนี้ รวมกัน2คลิปก็1ล้านแล้วนะครับ1ล้านวิวก็คือที่เราไปทำมาเนี่ยธนาคารน้ำอย่างเงี้ยเราจะเจาะลงไปที่10เมตรถ้าถึงนะครับถ้าไม่มีน้ำแต่ส่วนมากรายละเอียดที่ไปเจอทุกที่ที่เราเจอเนี่ยก็คือจะเจาะได้ที่7เมตรแล้วเจอน้ำเราก็จะวางท่อแต่ที่ผ่านมาเราตามที่เราติดตามบ่อที่เราทำมาเนี่ยน้ำไม่เคยท่วม เต็มบ่อธนาคารน้ำสักบ่อก็คือถ้าเกิดน้ำล้นมาน้ำก็ถูกเติมลงไปในดินเติมลงไปในดินดินที่อยู่ละแวกรอบๆนี้ก็ได้รับความชุ่มชื้นนะครับแล้วเรายังสามารถที่จะดึงน้ำจาก ด้านล่างเนี่ยขึ้นมาใช้เพื่อการเกษตรหรือ การอุปโภคได้ในอนาคตนะครับถ้าเกิดเรามีกองมีอะไรสาธารณูปโภคนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวเรามาชมคลิปวิดีโอไปพร้อมกันเลยจากลากันตรงนี้เดี๋ยวไปรับชมภาพวิดีโอการทำงานของเรา ทั้งหมดพร้อมกันเลยครับ บ๊ายบายอันนี้บ๊ายบายตรงนี้บ๊ายบายโดนด้วยลูก ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับที่จะเจาะลงไป นี่ครับตอนนี้คือขั้นตอนของการเจาะนะครับขณะนี้ลงไปแล้วประมาณ1เมตร50เซนติเมตรนะฮะ ตอนนี้บ่อนี้จะเป็นแม่ลังนะครับมีหินแม่ลัง อยู่ด้านล่าง เรากำลังจะเจาะผ่านชั้นแม่ลังลงไปนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันไปเป็นทีละขั้นตอน ตอนนี้ก็ประมาณนี่แหละครับ เมตร50เมตร60แล้วครับ เดี๋ยวรอดูตอนยกขึ้นมานะครับ ลักษณะตอนนี้นะครับก็คือลงไปประมาณเมตร70เซนติเมตรแล้วนะครับ ก็จะมีน้ำซึมออกมาตามที่เจ๊เจ้าของต้องการไว้เลยคือตรงนี้มันเป็นที่ต่ำน้ำรอบๆเนี่ยมันค่อนข้างจะขัง ต้องการจะหาที่ระบายน้ำโดยที่จะไม่ได้วางระบบท่อระบายน้ำอะไรไปทั้งหมดก็เลยใช้เป็นธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อทำการ ระบายน้ำหรือเติมน้ำลงดินแล้วก็ สามารถดูดขึ้นมาใช้ประโยชน์รดน้ำต้นไม้ รดน้ำพืชผักได้ในอนาคตนะครับ ครับ ตอนนี้ เราได้ทะลุผ่านชั้นแม่ลังลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นชั้นดินเหนียวแล้วครับ ข้างล่างเป็นชั้นดินเหนียว ก็ เดี๋ยวไปดูเลยตอนนี้ก็อยู่ประมาณ2 เมตร 30ถึง2 เมตร 50นะครับ นี่ครับการทำงานก็คือ เราจะเข้าใจในสภาพของดินว่าดินไหนอยู่ชั้นไหนชั้นไหนแต่มันจะมีดินชนิดหนึ่งที่เราเจาะไม่ลงเลยคือหินนะครับถ้าภาษาอีสานที่บ้านเรียกกันก็คือดินตับเป็ดนะครับหรือตับม้า ดินแดงๆก้อนแดงๆอะครับ ไอ้ดินตรงนั้นถ้าอายุเยอะมากจริงๆ เราจะเจาะไม่ทะลุเลย ดูตัวนี้นะครับขอดู มีดไอ้ใบเจาะเราครับ ตัวนี้ของเราเนี่ยครับใช้เป็นหัวคาบายนะฮะหัวพิเศษเลยนะครับที่เอาไว้กินหินเลยครับกัดหินกัดอะไรได้เลยนะครับใช้หัวคาบาย เนี่ยครับ1 2 3 4 5 6 7 7ใบครับแล้วก็พอ มีหัวนำที่เป็นหัวคาบายเหมือนกันนะครับเนี่ยครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยคือกัดหินได้เลยนะครับ กัดหินได้เลยถ้าหินตัวไหนที่มีอายุไม่แก่มาก แต่มันมีบางบ่อที่เราไปเจอมาคือเจาะได้ที่6 เมตรครับเจอหิน ที่มีอายุโอ้ไม่รู้ว่าหลายร้อยล้านปีหลายพันล้านปีเนี่ยครับ นี่คือหัวพิเศษที่ใช้เจาะ ทะลุทะลวงหินนะครับแม่ลังอย่างนี้ครับที่เราเห็นกันเนี่ยครับเนี่ยฮะ นี่แม่ลังเป็นแผ่นๆเลยนะครับนี่เราเจาะแตกเป็นเม็ดเลยครับ ตอนนี้ทะลุลงไปถึงชั้นดินเหนียวแล้วครับนี่ครับดินเหนียวครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาชมก้นบ่อกันณขณะนี้ครับ นี่ครับตอนนี้ก็จะมีน้ำซึมจากด้านบนนะครับ ลงมาด้านล่างเนี่ยครับคือจุดประสงค์ของเขาก็คือต้องการที่จะ ระบายน้ำให้ ออกไปหรือสามารถดูดน้ำขึ้นมาใช้ได้นะครับณขณะนี้จะเป็นดินที่ยังไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำไปได้เพราะว่ามันยังอยู่ที่หน้าดินอยู่ หลังจากนี้ก็ถ้าลึกลงไปเรื่อยๆก็ชั้นที่5 เมตร ถึง8 เมตรจะเป็นชั้นที่สามารถกักเก็บน้ำได้แล้วนะครับ
เห็นไหมน้ำมันมาเนี่ย
โอเค วันนี้มีลูกชาย เจ้าของบริษัทมารับชมด้วยนะครับเสื้อสีฟ้าปลัก ปลักมายืนตรงนี้ลูก นี่ครับ แล้วก็มี ลูกสมุนครับ เอามองกล้องหน่อยทั้งสอง รักชายใหญ่ ลูกพี่ลูกน้องครับโอ้โห 200ครับ นี่ครับดินในขณะที่ตอนนี้ความลึกที่5 เมตรนะครับดูดินนะฮะ ขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยครับบ่อนี้ถือว่าเป็นบ่อที่สวยครับสมบูรณ์เลย แต่ว่าเราก็ยังฟันธงไม่ได้ว่าหลังจาก5 เมตรลงไปจะเป็นลักษณะไหนดินแต่ละที่แต่ละจุดห่างกันแค่ 2-3 โลไม่เหมือนกันสักที่นะครับอันนี้ดินบ่อนี้เป็นอย่างนี้ครับในชั้น5 เมตร กำลังใจนะครับมีน้องสาวมาให้กำลังใจเป็นของพี่นะตอนนี้นั่งติดตามการทำงานอยู่แบบใกล้ชิดนะครับ ไปดูด้วยกันเลยไหมครับ
ได้
ไปเลยครับไปครับ ตอนนี้บอกได้เลยครับบ่อเจ๊สวยมาก
สวยมากใช่ไหม
สวยมากครับสวยสวยเหมือนเจ้าของบ่อเลยนะครับ
โอเค
เจ๊ตุ๊กตาครับพี่สาวที่ใจดีของผมอีกท่านหนึ่งนะครับ
โอ้ลึกนะ
ระวังนะครับระวังนะครับ
โอ้ลึก
ลึกนี่คือยังไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยังไม่เห็นอะไรแต่บอกลึกๆเอาไปดูใหม่ครับไปดูใหม่ครับมาครับเจ๊ครับ โอเคเนี่ยครับจะมีน้ำซึมตลอดครับ เนี่ยครับสังเกตเลยครับน้ำที่เจ๊บอกว่ามีขังจะซึม่มาตลอด
ใช นี่แหละนี่แหละนี่คือการแก้ปัญหาที่
นี่แหละคือจุดประสงค์ครับ ครับ ตอนนี้เราเจาะมาลงมาที่ระดับ6 เมตรแล้วนะครับ ดินตอนนี้เริ่มเจอ ดินตับเป็ดตับม้าเนี่ยครับที่ค่อนข้าง แข็งแล้วมีอายุ เยอะครับ เนี่ยครับฟังเสียงได้เลยครับพูดพูดพูดเลยครับ เดี๋ยวถ้าทะลุลงไปก็จะ ง่ายขึ้นครับตอนนี้น่าจะทะลุลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนนี้ที่ดินจะขึ้นมานะครับว่า ลักษณะของดินจะเป็นยังไง นี่ตอนนี้ดินที่ระดับ6 เมตรขึ้นมาแล้วครับเป็นก้อนเลยนะครับเป็นดินตับม้าดินตับเป็ดเลยครับนี่ครับแข็งๆเลยนะฮะเนี่ยครับแข็งๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวไปดูก้นหลุมกันเลยครับเนี่ยเป็นหลุมที่สวยด้วยนะครับ หลุมนี้ดินรอบข้างแน่นเป็นดินเหนียวแน่น นะดูแล้วสวยเลยครับ เดี๋ยวตอนที่ขั้นตอนการปลดดอกนะครับเราเจาะได้ระดับที่6 เมตรแล้วนะครับเรากำลังจะเพิ่มระดับความลึกลงไปเราก็จะใส่แกนให้ยาวขึ้น ตอนนี้เราปลด เพื่อที่จะไปต่อแกนยาวครับ ครับ นี่เป็นการต่อระดับความลึก 10 เมตรนะครับก็คือช่วงแกนนี้แกนที่เห็นนี่คือ 3 เมตรแล้วดอกเราคือเหล็กเต็มเส้นก็คือ 6 เมตรนะครับ ตอนนี้เราต่อเป็นที่ 10 เมตรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่บ่อก็ยังไม่สามารถระบุได้ครับว่าแต่ละบ่อ คือตอนนี้เราเจาะได้น่าจะถึงขนาดที่ควรจะเป็นละ
หยุดแล้วเหรอ
ตอนนี้ได้ 7 เมตร เนี่ยครับขณะนี้ 7 เมตร
อืม
ก็คือเจาะไม่ลงแล้วนะครับเจาะนี่คือหินล้วนๆแล้วครับเจาะไม่เข้าแล้วลองปัดดูสิ เนี่ยจะมีเสียงน้ำนะครับที่ซึมออกรอบบ่อนะครับเนี่ยซึมมาเป็นเหมือนท่อประปาแตกเลยนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยแล้วเราเจาะลงไปถึงชั้นที่ เป็นชั้นหินดินดานที่สามารถกักเก็บน้ำได้ที่เขาเรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินนะครับตอนนี้เราเจาะลงไปถึงชั้นนี้แล้วน้ำที่ไหลเอ่อมาทั้งหมดก็จะซึมหายไปได้หมดบ่อนี้การันตีได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถถ้าเกิดเราเติมน้ำลงไปเพียงพอกับพื้นดิน แล้วยังสามารถที่จะดูดน้ำจากบ่อนี้ขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้ สูงสุดเลยครับใช้ได้เยอะเลยครับ อันนี้คือหัวหน้าทีมของหนองคายจักรกลนะครับทีมเจาะก็คือพี่ยุทธเนี่ยครับตัวนี้บ่อนี้ตอนนี้ได้ ความลึกที่ 7 เมตรนะครับเป็นยังไงครับพี่ตั้งแต่เจาะมาก็ที่ผ่านมาถ้า 7 เมตรอย่างนี้สามารถ ใช้ได้ไหม
ได้ครับ
ใช้ได้นะฮะ เนื่องจากเป็นยังไง
ก็ ได้ผลมีน้ำครับ
เนื่องจากมันมีน้ำนะครับเดี๋ยวไปให้พี่เขาสัมภาษณ์ใกล้ๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมถามแล้วก็จะได้อธิบายได้ก็คือเนี่ยครับตอนนี้ในบ่อเนี่ยตอนนี้น้ำซึมลงมาเยอะมากซึมเข้ามาเยอะมาก
ครับ ใต้ล่างมันก็ซึมแล้ว
คือบ่อเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องความลึกถึง 10เมตร
ครับไม่จำเป็นนะครับบางที่มันได้5 เมตรแต่น้ำเยอะก็โอเคครับ
น้ำเยอะ โอเค
แต่บางที่ไปถึง10 เมตรน้ำไม่มีก็ยังมีเลย
ยังมี ก็คือเจาะไปได้ถึง 10 เมตรทีนี้บางเจ้าลูกค้าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องให้ได้ 10 เมตรถ้าไม่ได้ 10 เมตรคือขาดทุนอันนั้นผมจะขอเปลี่ยนความคิดลูกค้านิดนึงนะครับบางทีถ้าเกิดท่านเจาะไปถึง 10 เมตรแล้ว ถ้ามันเจาะไม่ถึงท่านไม่ต้องห่วงเพราะว่าบางทีมันเจอชั้นหินแล้วชั้นหินที่มันสามารถเก็บน้ำได้ที่มันสามารถซึมน้ำหายไปในดินได้นั่นคือจุดประสงค์แล้วครับนั่นคือบ่อที่สมบูรณ์แบบ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับพี่ลองถ่ายดูข้างล่างเลยครับ ตอนนี้จะเห็นน้ำซึมลงมาเยอะมากเลยนะครับซึมเข้ามาตลอดครับรอบๆบ่อนี่คือซึมเข้าซึมเข้าตลอดเลย ก้นบ่อครับ ก้นบ่อก็จะเป็นคล้ายๆดินอ่อนแล้วครับเดี๋ยวจะให้ตากล้องนะครับลงไปถ่ายชั้นดินด้านล่างขึ้นมาให้ชมด้วยนะครับ ไอเน่งเอาคลิปแบบสมบูรณ์เลยที่เราลงไปข้างล่างเลย
ส่งแต่กล้องลงไปก็ได้
เย็นเย็นโอ้
ส่งแต่กล้องลงไปเพราะ
เย็นเย็นมากเลย
ตอนนี้ บ่อนี้คือเจาะได้ระดับ7เมตร50นะครับ7เมตร50เซนติเมตรตอนนี้คือพอแล้วนะครับ เนื่องจากเจาะลงไปดินก็เละครับ ตอนนี้บ่อกำลังสวยเลยครับ ตอนนี้คือดอกสุดท้ายใบสุดท้ายที่กำลัง เก็บดินที่เหลือขึ้นมาเพื่อทำการวางท่อนะครับ นี่ครับ หลังจากขั้นตอนนี้ก็จะส่งตากล้องลงไปข้างล่างครับ เก็บรายละเอียดให้ ลูกค้าทุกท่านได้รับชมผู้ติดตามได้รับชม สภาพโดรนตอนนี้ครับ ซึมทุกซากเดี๋ยวเสียหายอะไรมากนะครับถ้าตามดูตรงนี้ก็ เดี๋ยวเอามาล้างทำความสะอาดเป่าแห้งแล้วก็ น่าจะกลับมาใช้ได้เป็นปกติ
น่าจะว่าแบบมันหลุดออก ก็ไปพักอันนี้
โอ้ยขึ้นมาอย่างเทพครับลอยไปซี่เหินหาวอายุไอ เด็กชอบพิมพ์ไม่ได้ซี่เหินหาวบินด้วยทำท่าบินให้บินเหมือนนกเลย บินบินบิน บินไว้บินไว้บินไปจนถึงเลย วันต่อมานะครับลูกค้าได้สั่งหินมาลง นะครับเพื่อลงไว้รอบๆบ่อ คือตอนนี้ตั้งแต่เมื่อวานที่เราเจาะมาครับเช้ามา น้ำเต็มเลยครับ คือเปิดฝาเนี่ยลูกค้าเจ๊ตุ๊กตาทำฝาปิดไว้ นี่ น้ำก็เต็มอยู่ข้างบนเลยนะ ถือว่าประสบความสำเร็จครับน้ำนี่สูงกว่าด้านข้างนี้นะครับ อันนี้ธนาคารน้ำของเราเนี่ยน้ำ ตรงนี้เป็นที่ลุ่มต่ำกว่าตัวนี้ ถือว่าน้ำจากใต้ดินครับดันขึ้นมาเยอะพอสมควรเลย ก็คือตัวนี้นี่เป็นน้ำจืดนะครับที่สามารถเอามาลด พืชผักสวนครัวได้เอามาใช้ได้เลยไม่ใช่น้ำกร่อยไม่ใช่น้ำเค็มอะไรนะฮะถ้าน้ำชั้นหน้าดินนี้ ตัวนี้คือสามารถ เอา submerse หรือใช้ไดโวดูดขึ้นมาใช้งานได้เลยครับ หรือช่วงนี้ตอนนี้เขาใช้ระบบสูบน้ำแผงโซลาร์เซลล์ก็สุดยอดเลยฮะ หินที่เราเอามานี่คือเอามาลงไว้รอบๆบ่อ กันดินลงไปอุดตันช่องทางระบายน้ำลงดินนะครับ หินนี่เอาลงไว้ข้างบ่อก็จะ โอเคเลยล่ะครับ ตอนนี้อันนี้บ่อที่2นะฮะที่เราถ่ายกันเมื่อวานนี้เดี๋ยวไปดูบ่อที่1กัน บ่อที่1อยู่ตรงนู้นนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึงบ่อแรกของเมื่อวานนี้นะครับ บ่อแรกโอ้โห น้ำนะครับขึ้นมาถึงนี่เลยครับจากเมื่อวานที่เราเจาะไปน้ำ ออกมาตั้งซึมออกมาตลอดเวลาอันนี้วันต่อมานะครับ นี่ครับถือว่าดิน ของที่เจ๊ ตุ๊กตานี้ เต็มไปด้วยน้ำครับที่ท่านเห็นเงาอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเงา สะท้อนที่ผมเปิดฝาออกนี่ระดับน้ำครับ จากระดับพื้นดินลงไป1เมตรครับเมื่อวานเราเจาะ7เมตรก็ จากระดับนี้ลงไป6เมตรครับจะเป็นน้ำทั้งหมด นั่นภาษาอีสานบ้านผมก็ โอ้ ถือใจคักแล้วครับแบบนี้ ถือใจเลยล่ะครับ มีน้ำเพียงพอกับการใช้ เพื่อการเกษตร อย่างแน่นอนถือว่าประสบความสำเร็จครับ ธนาคารน้ำของเรา ก็ในช่วงหน้าแล้งเราก็จะดูดน้ำขึ้นมาใช้ ในช่วงหน้าฝน หินก็จะเป็นตัวที่ เว้นช่องให้ น้ำ ผ่านลงไปเติมน้ำชั้นดินได้สะดวกครับ ในพื้นที่ดินตรงนี้ก็ถือว่าอุ้มน้ำพอสมควรชุ่มชื้นครับ ชุ่มชื้นมากๆเลย ดินในพื้นที่ของเจ๊ตุ๊กตานี้ ถือว่าประสบความสำเร็จครับ2บ่อที่นี่ หากท่านใดสนใจติดต่อก็ยินดีนะครับ ยินดีให้คำแนะนำยินดี ไปรับใช้นะครับ หนองคายเจริญจักรกลมาตรฐานที่คู่ควรกับงานของท่านสวัสดีครับ